สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ วันนี้ก็ พามาส่องดูหลานๆนะคะว่าตอนนี้ก็โผล่ออกมาแล้วนะคะ แต่ก็ พยายามที่จะมุดเข้าไปในกระเป๋าหน้าท้องแม่ ตัวนี้เป็นลูกแฝดนะคะ ตัวนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์เป็นโมซาอินะคะ ทุกคอกที่จ่ายลูกมาก็ เป็นโมซาอิ แต่ต้องมาดูว่าคอกนี้เขาจะให้เป็นอะไรนะคะ แต่จากที่ดูก็ ตัวหนึ่งที่ออกมา ก็ที่รู้ๆก็น่าจะเป็นเพศผู้นะคะ เพราะว่าวันนั้นก็เห็นไข่โผล่ออกมานะคะ อีกตัวหนึ่งก็อยู่ในกระเป๋านะคะ อยู่ฝั่งซ้าย แต่ตัวนี้คือเข้าไม่ได้แล้ว เพราะเริ่มโตแล้ว ถ้าเขาเริ่มโตเขา เขาก็จะค่อยๆโผล่ออกมาแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็ให้ปลาเส้น คุณแม่ อันนี้เห็นหางโผล่ออกมาก็น่าจะเป็น ลิงเทลนะคะ น่าจะเป็นลิงเทล โมซาอิลิงเทลนะคะ เขาก็จะผุบๆโผล่ๆในกระเป๋าหน้าท้องเขาแบบนี้มันเป็นเรื่องปกตินะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะโผล่มาทั้งตัวแล้วก็จะ ขนก็จะเริ่มขึ้น อันนี้เป็นอีก แม่อีกกรงหนึ่งนะคะ ก็ท้องแฝดเหมือนกันนะคะ ดูกระเป๋าหน้าท้องป่องเลย ก็ลูกเขาอยู่ในนั้นนะคะ กรงนี้ก็ยังไม่โผล่นะคะ ส่วนกรงนี้ก็ ลูกโทนนะคะ มีลูกหนึ่งตัวในกระเป๋าหน้าท้อง นี่นะคะ กระเป๋าหน้าท้องตุงเลย มีหนึ่งตัวนะคะ เป็นลูกโทนนะคะ พ่อเป็น โมเสอินะคะ แม่เป็นไวท์ทิปนะคะ ก็เดี๋ยวถ้า ลูกเขาโผล่ออกมา จากกระเป๋าทั้งสองตัวแล้วนะคะ แล้วก็ขนขึ้นอะไรยังไงแล้ว เราจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะคะว่าสีของเขามันจะออกมาเป็นสีอะไร ซึ่งตอนนี้มันก็ยังดูสีไม่ค่อยได้นะคะ